สวัสดีค่ะ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ พาไปเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ใคร ไปติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะเสี่ยตั้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
หน้าขาวขึ้นนะคะ
คนหล่อครับ
โอ้ ประเทศไทยชัยโย อ่ะ
คนหล่อหล่อไปหมดครับ
หล่อไปหมดนะคะ
หล่อนะมันไปหมดพี่น้อง มันเหลือแต่ขี้เหร่อ่ะจะพาพี่น้องมาเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้
มาเซอร์ไพรส์วันนี้มาเซอร์ไพรส์ไม่บอกนะคะ ไม่ได้บอกอะไรก่อนเลยนะคะ
เอาไหนรถที่เหลือเราไปไหนกันหมด
ไม่รู้นะคะ เรามาเซอร์ไพรส์หรือว่าเราโดนเซอร์ไพรส์ <laughs> ไม่รู้ไปไหนกันหมดนะคะ
เราจะมากราบครูบาไก่นะครับวันนี้
ครูบาอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่อยู่
ไม่รู้ว่าครูบาไก่อยู่หรือเปล่า ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ
ไปดู ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะ ไม่ได้นัดนะคะ
อ้าว
ไม่ได้บอกล่วงหน้า มีไหมครูบาไปไหน แล้วพี่ๆเขาไปไหนกันหมดอะ
ไม่รู้เลย
พี่เขาไปไหนกัน หรือครูบาไม่อยู่
เดี๋ยวครูบาเห็นแล้วเห็นครูบาแล้ว
ไหน เห็นไหม
เห็น
<coughs> เอาไง จอดรถก่อนวะ ไปจอดรถก่อน
เดี๋ยวหามุมเขียวก่อนหมดได้หมอ
เหมาะทุกที่ที่มีร่ม
สัญญาดีบ่แถวนี้
หมุนรถผ่านไปหนึ่งชั่วโมง จนพระครูบาชะเง้อชะแง ชะแงแล้วก็ชะเง้ออีกนะคะ เมื่อไหร่จะจอดได้สักที มาแล้วพี่น้อง ครูบาไม่ห่มถ่ายได้ไหมเนี่ย
ได้
เน่ <laughs> นี่นะพี่น้องดูก่อน นี่ยิ้มมาแล้วนะคะทำอะไรไม่รู้ทำไมพระครูบาหุ่นดีขึ้นเนี่ย
มีไว้ฉัน
พระครูบาดูผอมนะคะนี่
ว่า
เดี๋ยวนะคะนี่นี่นี่
ครับครูบา มา มาเยี่ยมครูบาเพิ่นตัวถึงมานอน
นี่
นอกกูละมันจะได้
ครับ
ตัว
ผมเอาได้รถ
นี่
อันแพทย์แพทย์เขาไม่ได้มานอนมือเนี่ย
บอก
เขามาบอกพี่
แม่เพิ่นจะไปใส่ครูบา
เขาจะไปนอนพระธาตุเขาว่าสัจจันสัจจะสัจบะ
พระธาตุนะ
เฮ้ย ใครตามมาเฮ้
เราเห็นถิ่นอเมริกา
ย มาทิ้นถิ่นอเมริกาตามเรามา
บ่ค่อยไปพักไว้ สอบเครื่อง ดื้อเครื่องไม่ก็เลย ไม่รู้ไปซื้ออะไรให้
เครื่องเอียงครูบา
อันนะเครื่องไดน้ำ
เครื่องตัวนั้นบ่ เครื่องตัวนั้นบ่
อืม
มันใส่ได้หรอบ่ทุกมื้อนี้
เอารถไถมันได้อืมเพราะว่า
เอารถไถใส่ รถไถล่ะผมว่ามัน
ทนกว่า
แห้งดี แม่นบ่
อืมแต่มาเป็นรถไถอันของหมูจะได้เรากะ จะได้บัตรเราจะกูสวนเรา ว่าสิไปซื้อมาอยู่เลย
ครูบาไก่ เออตะถินดำมาแล้ว
พี่น้องที่มูลกันน้ำมาคือกันอย่าลอง บ่มีหมู่เนาะสิไปอยู่ได้จังไดเนาะ
พัฒนาบุญน้ำเด้อ ไปกินอะไร
บ่ได้บอกเพิ่นเด้ว่าสิมา
ไปไล่สดก็ได้
หนูก็บ่ได้บอกเพิ่นเด้ว่าสิมานี่เพิ่นมาจังไดนี่
อันเป็นนอนกุดหลังนู่นน่ะหลังกลางสีส้มน่ะ
เฮาไปอยู่หม่องใกล้ๆห้องน้ำพุ่น
อันนอนหลังนี่ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้โฮมดี
เฮาไปอยู่ห้องน้ำ
ครับครูบา
พอกำลังเดินไฟก็สิหาเอ็ดปัก
อันนั้นว่า
โอ้
อัน
ครูบานี่คือเห็นกระเป๋าของผู้ใดนอนนี่
ผีนั่น
นั่นข่อยว่าแล้วข่อยแนมเบิ่งของข่อยว่าพี่นั่นต้องนอนนี้ข่อยคิดอยู่
โอ้ ย เอาว่าอยู่
แนมเบิ่งของว่าต้องเป็นพี่นั่นแท้ๆ
สั่นเดี๋ยว
อัน
ว่าคิด
ไปเอา ไปเอาของคุณก็ได้คุณ
อันสีเขียวพันอัน กิ๊กเพิ่นนอน
โอ้
อันอันที่นั่น
ครับ
มีกี่
สุดยอดไปนอนหลังหลังสีสีส้มนะฮะไม่ซี่รถเพราะว่าอย่างเพราะว่าแพทย์เขาบ่มานอนมือนี่
โอ้ ครับ ผม
แล้วมาบอกมิกี้นี่
โอ้ครับครูบา
นางแพทย์
เพิ่นว่าเพิ่น
แต่ก่อนมาจองกุฏิฮะ
ที่เราขี่รถเขามา ที่เราขี่รถเขามาหนึ่งหนูเห็นรถเขามาเราเขามา
เราไปวังหันนี่บ่
เออเราไปบางนึงนี่สวนกับเฮาอยู่นี่ แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นเรามาหยังนั่น
นี่นะ
นั่นน่ะพ่อใหญ่นั่น
เอาน้ำมาลงบ่ไปไปหาเพิ่นเบิ่ง
เรามาแต่ไส
ไปหาเรา
เรามาจังใดน่ะ
ผมจะปักไฟก็จะไปหาเพราะว่า
บ่ได้ปิดเด้
เบิ่งเบิ่งกล้องมันหู
เอาไว้พระเจ้าใส่
เล็กรุดล่ะผมมาถึงพอดี
ปิดกันปิดกัน
เป็นยัง
หักทิมพอดี มาแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาจะมาก่อนเรานะแต่ว่าเรามาถึงก่อนเขานะแล้วเราก็ไม่ได้บอกกันด้วยว่าจะมานะ บ่ได้นัดกันเลยเลยค่ะต่างคนต่างมา อ่ะ แล้วตกลงนั่นละ
แขนบ่
มันเป็นเหลื่อมๆไม่ได้บอกกันเลยนะคะว่าจะมาแต่ละคนนี่คือไม่ได้บอกอะไร อ่า ฉันฉันไม่ได้บอกใครเลยนะว่าฉันจะมาแต่ฉันมาก่อนเพื่อนเลยนะ
ก็เห็นพี่ตั้มไลฟ์อยู่ไม่กล้าชวน
ฉันฉันมาก่อนเพื่อนเลยนะฉันไม่ได้บอกใครด้วยว่าฉันจะมา <laughs> คุณนาย โอ้ แล้วผู้ชายฉันมาที่หนึ่งผู้ชายคนนั้นน่ะตามมาที่สองอ่ะผู้ชายคนนั้นน่ะมาจากไหนไม่รู้น่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไอ้เขาไม่รู้จักท่านอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยว่าเขามาจากไหน น้องเกดมาแล้วนะ
เจ้าก็มาเอาไปมือสิ แต่พอเอ็นของ
เน่ เน่ คือว่า
ของ
เอาไปกราบลงสามทีก่อน
ลุงซื้ออันนั้นมา
นั่งลงแล้วกราบลงสามที
ประมาณร้อยอันนี้ละ อันอันหอยข้อนะ
นั่งลงก่อนถอดรองเท้าออก
สามร้อย อามัวนาบุญมัวนาบุญกินข้าวหรือยัง โอ้ย
กินตอนเที่ยงค่ะตอนเย็นยังไม่กินค่ะ
เอาเอาอีกไหม จะเอาอันนี้ไหม จะเอาข้าวโพดนี่นี่เขาข้าวโพดเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยว
นั่น
นี่แถวนี้บ่นี่
ตกอยู่นั่นละมันหล่นปอกลงนั่นละแม่นมันหล่นลงหันละวังนึงนี่
แม่นบอกว่า
บ่เป็นหยังสามันบ่เห็นก็บ่เป็นหยังเอาไม้ยัดเอา กล่องพังพี่น้อง
แต่ต้องมาหาเหล็กอันน็อตเดียวนี่นะ
มันไม่ต้องใส่มันหรอก
น็อตเบอร์ยังมาหาผมแม่
ไม่มีอะไรหรอกอยู่นี่ น้อยๆอันกลมๆ
มันคือสิใหญ่แน่อยู่นะมันหล่นหนีแท้บ่
บอล้นนั่นละเห็นอยู่มันหลุดลงนั่นพอดีเลย
หล่นหนีคือบ่เห็น
เอาเกตไปเอาลูก
แบบแบ่งกันกินเด้อ
สวัสดีค่ะด้วย
เป็นแบ่งกันกินเด้อ เจ้าจะได้น็อตเบอร์ยังนี่เนี่ยบูดน็อตไฟมีทุกเบอร์
บ่มันมัน มันเป็นสลักซื่อๆครูบา
อ่า
ครับมันบ่ได้เป็น
อ่ะ
มันบ่ได้เป็นน็อต
ว้าย ตรงกลางไปสองอัน
นู่น เน
หนูห่นูไว้ก่อน
ลูก
อ่ะฮะ
เดี๋ยว
เอานู่นเอาไปไปนู่นลูกเดี๋ยวไปกินกันอยู่นู่น
ลุงหาสลักไอ้นี่ก่อน สลักขากล้องปานีมันหลุด
นู่นเดี๋ยวไปกินกันอยู่นู่นคุณนายไปเอาไปไว้ตรงนู้นก่อน
จะเดินปั๊บไป
สลักขากล้องหลุดนะคะ
ตัวมา
มาหอดปุ๊บก็หลุดปุ๊บเลย
ผมอาจจะว่าหลวงตากลับเลยครูบา
อ่ะนี่นะคะ เรามาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
โอ้ตาถิ่นจะหนีกันแล้วเนาะ
ตาถินมาที่สองนะตาถินมาจากไหนไม่รู้นะมุดดงมุดป่ามามาเจอกันที่นี่เหมือนเดิมนะ
พี่ป๋องเลย
จะรีบไปไหนอ่ะ
จะไปไหน
ผ้า
เฮ้ย
ผ้ามันเลอะ
ไม่แล้วมันไม่ซักเนี่ย
เออแล้วทำไมไม่ซักนี่ จะไปซักไหนอ่ะ
อยู่บ้านฉันแหละเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้หิน หิน
เอ๊ะโน่
หิน
เดี๋ยวไปหาหลวงตา
พูดพูดบ่อยนะ อึ่งไม่มีหางเนี่ยมันจับไม่ได้หรอก
อ่า อึ่งไม่มีหาง
เออมันจับไม่ได้
อึ่งไม่มีหาง
เออ
ไปก่อน
โอ้ครูบาเรียก
นู่นครูบาไก่เรียกอะไรนู่นโอ้ โอ้
ไม่ต้องไปงอนเขาหรอกตาถิ่นน่ะ
มันต้องไม่สนใจเขาหรอกเพราะว่าเขายังไม่สนใจเราเลยอย่าไปสนใจเขาขนาดนั้นเถอะ
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จัง
ใช่
ไม่ตัวใหญ่ก็ไปเถอะเขาไม่มีให้หรอก
พี่ไม่กลับก็ได้
มันงอนตาถิ่นใหญ่
ตัวใหญ่ก็ช่างเถอะไปเถอะเขาไม่ได้ให้หรอก เขาไม่ได้ให้เธอหรอก
ใช่ รอบนี้นะ จะพิจารณาเป็นพิเศษ
นี่
เพราะให้ไปก็ไม่ได้ถึงบ้าน
เฮ้ยรอบเนี้ยไม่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 พี่กุ้งรอบเนี้ยตาถินต้องไม่ได้สิเพราะรอบก่อนตาถินเอาของหนูไปนะรอบนี้ตาถินต้องให้หนูนะรอบเนี้ยเออ
นี่กุฏินี้ก็ไม่มีใครอยู่
ตึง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 
นี่
นอนศาลาก็นอนได้เยอะเพราะว่า แต่เช้าก็ไม่มีใครมาหรอก เพราะว่า
ทำไมไม่นอนนี่
เขาไปไหนหมดอ่ะ
ทำไม
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube
หนูว่าจะนอน
ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีสำหรับคลิปนี้
หน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว จะถึง เดี๋ยวดูนะจะถึงอะถ้าไม่ถ้าไม่นอนกับหนูเดี๋ยวจะโดน
เออเดี๋ยวจะโดน
ไม่เครียดนอนเนี่ย